วิบากกรรมปาณาติบาต สรรพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เมื่อเกิดมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ย่อมมีความรักตัว กลัวเจ็บ กลัวตายด้วยกันทั้งสิ้น พูดได้ว่า ไม่มีใครเลยที่จะไม่กลัวตาย ไม่ต้องพูดถึงใครที่ไหนอื่นให้ไกลไป ดูแต่ตัวของเราเถิด เมื่อนึกถึงความตายขึ้นมาคราวใด ก็ให้รู้สึกหวั่นใจขึ้นมาคราวนั้น ที่เรากลัวตายนั้น ก็เพราะเหตุว่า เราไม่อยากพลัดพรากจากบุคคล และทรัพย์สมบัติอันเป็นที่รัก อีกทั้งกลัวเพราะไม่รู้ว่าเมื่อตายไปแล้ว จะต้องไปเจอกับอะไร ทุกข์ยากมากแค่ไหน หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เชื่อว่ามีโลกหน้า คือเชื่อว่าตายแล้วสูญ สิ้นเชื้อเหลือแต่ขี้เถ้าก็ตาม ถึงกระนั้นก็ยังกลัวตายอยู่ดี เพราะตัวเขาเอง ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าหากว่า โลกหน้าเกิดมีจริงๆขึ้นมา เราจะไม่แย่หรือ จึงพอจะกล่าวโดยรวมได้ว่า สรรพชีวิตเมื่อเกิดมาแล้ว ย่อมรักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้น กฎแห่งมนุษยธรรมข้อแรกจึงเกิดขึ้นมา โดยมนุษย์ทุกคน ต้องมีข้อตกลงร่วมกันว่า จะต้องไม่ฆ่า และไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ศีลข้อที่หนึ่งจึงบังเกิดขึ้นว่า ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่า ข้าพเจ้า ขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง และใช้ให้ผู้อื่นฆ่า รวมไปถึง การไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น สัตว์ในที่นี้หมายถึง มนุษย์ทุกเพศ ทุกวัย จนที่สุดแม้กระทั่งที่ยังอยู่ในครรภ์ และสัตว์เดรัจฉานทุกชนิด ขอบเขตของสิกขาบทข้อนี้ มีทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งผู้รักษาศีลจะต้องเว้น เพื่อรักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์คือ หนึ่ง เว้นจากการฆ่า หมายถึง การทำให้ตายด้วยตนเอง หรือใช้ให้คนทำ สอง เว้นจากการทำร้ายร่างกาย หมายถึง การทำให้บาดเจ็บอย่างสาหัส สาม เว้นจากการทรมาน หมายถึง การประพฤติที่เหี้ยมโหดต่อสัตว์อย่างไร้ความปราณี เช่น การใช้แรงงานเกินกำลัง การกักขังผูกมัด ปล่อยให้อดอยาก หรือการนำสัตว์มาเล่น เพื่อยั่วยุให้ต่อสู้กัน การกระทำทั้งหมดนี้จัดเป็นอกุศลกรรมทางกาย เป็นบาปที่นำไปเกิดในนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะอายุสั้น มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ส่วนองค์ประกอบของการผิดศีลข้อที่หนึ่ง มีห้าประการคือ หนึ่ง คนหรือสัตว์นั้นมีชีวิต สอง รู้ว่าคนหรือสัตว์นั้นมีชีวิต สาม มีจิตคิดจะฆ่าคนหรือสัตว์นั้น สี่ ทำความพยายามฆ่าคนหรือสัตว์นั้น คือลงมือฆ่าด้วยตัวเอง หรือใช้ผู้อื่นให้ฆ่า ห้า คนหรือสัตว์นั้นตายด้วยความพยายามนั้น เมื่อครบองค์ห้าประการนี้ ถือว่าศีลขาด แต่ถ้าไม่ครบองค์ห้าประการ คือคนหรือสัตว์นั้นไม่ตาย กลับได้รับทุกข์ทรมานด้วยความพยายามฆ่านั้น จัดเป็นศีลทะลุไม่ถึงกับขาด หรือศีลด่างพร้อยไม่บริสุทธิ์ ส่วนวิบากกรรมจะหนักหรือเบา มีโทษมากหรือน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอีกสี่ประการคือ หนึ่ง คุณของผู้ที่ถูกฆ่า หมายถึง ถ้าฆ่าพระอรหันต์หรือบิดามารดา ซึ่งท่านเป็นผู้มีคุณมาก ก็มีโทษมาก ถ้าฆ่าปุถุชนคนธรรมดา ก็มีโทษลดหลั่นกันลงไป ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็กำหนดที่คุณประโยชน์ช่วยงาน มีคุณมาก ถ้าฆ่าก็มีโทษมาก เช่นโคกระบือ ที่เคยช่วยทำมาหากินเป็นต้น สอง ขนาดร่างกาย หมายถึง ถ้าฆ่าสัตว์ใหญ่ เช่นฆ่าช้าง ฆ่าม้า ก็มีโทษมาก ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็มีโทษน้อย สาม ความพยายาม หมายถึง ถ้าใช้ความพยายามในการฆ่ามากก็มีโทษมาก ใช้ความพยายามน้อยโทษก็น้อย สี่ เจตนา หมายถึง ความตั้งใจที่จะฆ่า มีโทสะมาก เจตนาแรงกล้าก็มีโทษมาก โทสะน้อย เจตนาอ่อน โทษก็น้อย เช่นการฆ่าด้วยความโกรธแค้น มีความอาฆาตแรงกล้าก็มีโทษมาก แต่ถ้าฆ่าเพื่อป้องกันตัว โทษก็น้อย พวกที่ทำผิดศีลข้อที่หนึ่งเป็นอาจิน เมื่อเวลาจะตาย จิตของตนก็จะเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ภาพกรรมนิมิตที่ตนเคยฆ่าคนฆ่าสัตว์ หรือสั่งให้ฆ่า จะย้อนฉายให้เห็นอยู่ภายในใจตลอดเวลา และเมื่อตายไปแล้ว ก็จะต้องตกไปสู่มหานรก ถูกนายนิรยบาลใช้อาวุธ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับอาวุธที่ตนเคยใช้ฆ่าในตอนเป็นมนุษย์ เช่นระเบิด ปืน และมีดเป็นต้น รุมทำร้ายให้ได้รับความทุกข์ทรมานอีกยาวนาน ถ้าเคยร่วมกันทำเป็นกลุ่มใหญ่ เวลาอยู่ในมหานรก ก็จะมีนายนิรยบาลเป็นกลุ่มใหญ่ ช่วยกันรุมยิง รุมแทง รุมทุบตี จากทุกทิศทุกทาง บางพวกชอบฆ่าสัตว์เป็นอาจิน เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์นรก หัวจะเป็นรูปสัตว์ที่ตนเคยฆ่า จากนั้นจะถูกเหล่านายนิรยบาลมารุมจับตัว แล้วนายนิรยบาลก็ใช้มีดอันคมกริบ ตัดคอสัตว์นรกนั้นขาดกระเด็นออกจากร่าง สัตว์นรกต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เวียนตายเวียนเกิดเช่นนี้นับครั้งไม่ถ้วน หรือพวกที่ชอบตกปลาเป็นอาจิน เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะแหวกว่ายในน้ำกรดอันร้อน จากนั้น นายนิรยบาลก็เดินมาบนผิวน้ำ พร้อมกับถือเบ็ดตกปลา แล้วตวัดคันเบ็ดอย่างแรงไปยังสัตว์นรกนั้น ขอเบ็ดที่แหลมคม พุ่งเจาะทะลุปากของสัตว์นรกอย่างแรง คล้ายๆกับปลาติดเบ็ด จากนั้น ก็ถูกนายนิรยาบาลกระชากคมเบ็ด ร่างของสัตว์นรก ก็ถูกดึงไปมาตามแรงเหวี่ยงของนายนิรยาบาล ร่างของสัตว์นรก จะถูกกระแทกกับผิวน้ำกรดอย่างแรง จนร่างกายแหลกเหลวตายในที่สุด ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนัก เวียนตายเวียนเกิดนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อหมดกรรมจากมหานรก ก็จะมาสู่อุสุทานรก สัตว์นรก ก็จะถูกรุมทำร้ายด้วยอาวุธต่างๆ สลับกับถูกฝนอาวุธ เช่นหากระสุน มีด และระเบิดตกใส่ สัตว์นรก จะทุกข์ทรมานมาก เมื่อมาสู่ยมโลก ก็จะถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลกรุมทำร้ายด้วยอาวุธต่างๆอยู่อีกยาวนาน เมื่อกรรมเบาบางลง ได้มาเกิดเป็นเปรต ก็จะมีมีดแทงออกมาจากร่างกาย แล้วก็จะมีฝนอาวุธตกใส่ร่างกายอีก ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะเป็นสัตว์ที่ถูกเขาไล่ล่าบ้าง จับฆ่ามาเป็นอาหารบ้าง อายุก็จะสั้น เมื่อหมดกรรมจากสัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะถูกทำร้าย หรือมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน อายุก็จะสั้น ต้องตายก่อนวัยอันสมควร ดังนั้น เมื่อเราทราบถึงความเป็นจริงของชีวิตนี้แล้ว ควรงดเว้นจากการฆ่า การทำร้ายร่างกาย การทรมานเบียดเบียน ทั้งคนและสัตว์อย่างเด็ดขาด เพื่อที่เรา จะได้รับอานิสงส์ จากการรักษาศีลในข้อที่หนึ่งคือ จะทำให้เรามีร่างกายที่สมส่วน ไม่พิการ มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใส ไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เป็นผู้ที่มีอายุขัยยืนยาวนาน เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างบารมีไปได้นานๆ
หากใครใจมองต้องไป อบาย